อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ช่วงกักตัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมากินข้าวสักวัน สนุกด้วยกันมาเต้นรำในครัว สวัสดีค่ะ อ้อยใจคนไกลบ้านมาอีกแล้วค่ะ มาทีไรก็ไม่พ้นเรื่องกินแน่นอนค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำไข่นกกระทาอีกรอบค่ะ คราวที่แล้วทำแฟนบอกว่าอร่อยแต่ไม่ถูกใจคนทำค่ะ วันนี้ก็จะมาขอแก้ตัว <laughs> แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงสูตรนิดหน่อยค่ะ ก็เดี๋ยวมาลองติดตามดูค่ะว่าจะยังไงค่ะ ติดตามค่ะ มาเริ่มกันเลยจ้า มันฝรั่งต้มค่ะ 200 กรัม ค่ะ ฉันปอกเปลือกแล้วฉันก็เลยชั่งดูค่ะ ประมาณ 200 กรัม หัวหนึ่งค่ะ หัวใหญ่ หัวใหญ่ขั้นค่ะ อยากนึกอยากไอ้ขนมไข่เต่าที่คลุกงานะคะ ก็เลยเอาสูตรไข่นกกระทานี่เลยค่ะมาทำค่ะ น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลไป 3 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบหวาน ชอบหวานน้อยหวานมากก็ลดหลั่นลงไปค่ะ ฉันใส่ไปแล้ว แล้วก็เกลือ ตัดเกลือจักหน่อยนึงค่ะ ค่ะ ฉันใส่งา งาไปช้อนนึงค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดจ้ะ ฉันก็ตวงช้อนไว้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ พูนๆหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ผงฟูไป 1 ช้อนชาจ้ะ ก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็นวดด้วยมือจักหน่อยค่ะ ให้มันเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นค่ะคราวนี้ นี่ค่ะ ปั้นแล้วก็คลุกด้วยงาค่ะ ค่ะ ก็ทำทีก็ไม่ได้ทำเยอะหรอกค่ะ ทำแค่พอกิน <laughs> นึกอยากอะไรก็ทำ สรรหาทำกินเอาค่ะ แล้วอันนี้คือแฟนชอบกินดาก็เองก็ดีใจเนาะ ทำแล้วมีคนช่วยกินค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวปั้น จนหมดก็เดี๋ยวมาเตรียมทอดกันค่ะ ค่ะ ก็เอาลงทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ มันฝรั่งลูกนึงฉันก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็แอบชิมไป2ลูก <laughs> ก็ดีค่ะ อร่อยดี ก็ลองเนาะ ทุกอย่างต้องลองเองค่ะ บางที ขาดนุ่นนิดขาดนี่หน่อย คือเราก็ต้องเติมเองค่ะ ชอบหวานชอบเค็มค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้สนุกกับการทำขนมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ